รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้รายการรักลูกถูกทางสัมภาษณ์คุณขุนเขาสินธุเสนเขจรบุตรนักจิตวิทยาซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ สนใจพุทธศาสนาสนใจทฤษฎีทางความคิดมากมาย เราตั้งคำถามไปว่า ปัญหาซึ่งเกิดขึ้นความทุกข์ที่เกิดขึ้นวิกฤตที่เกิดขึ้นในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่จะคุยกับลูกให้เป็นปัญญาเป็นการต่อสู้เป็นการเรียนรู้เป็นบทเรียนอะไรได้บ้าง
ที่ใดมีทุกข์ที่นั่นมีธรรมนะครับนี่คือแก่นของพุทธศาสนา ทีนี้ถามว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเอามาใช้ได้จริงกับชีวิตเราหรือไม่นะครับมันใช้ได้ตลอดเลยครับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็โดยเฉพาะในชีวิตของอ่าลูกเรานะครับ ที่ใดมีทุกข์ที่นั่นมีธรรมเนี่ยตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดคือเรื่องของความจนนะครับคือคุณพ่อคุณแม่หลายคนเนี่ยอาจจะมีลูกตอนที่ตัวเองฐานะยังไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วลูกก็เลยรู้สึกทุกข์นะครับแล้วก็เปรียบเทียบตัวเองว่าโอ๊ยพ่อแม่ทำไมเพื่อนคนอื่นเขามี ไอโฟน ห้า ไอโฟน หก ไอโฟน เจ็ด แต่ว่าเราเนี่ยไม่เห็นมีเลยแล้วทำไมต้องเก็บหอมรอมริบต้องประหยัดนะครับอยากจะรวยเหมือนเพื่อนบ้างนะครับบางคนก็ถ้าเป็นวัยรุ่นก็ขับรถสปอร์ตมาโรงเรียนอะไรแบบนี้นะครับเลยอยากได้บ้าง ที่จริงแล้วเนี่ยข้อดีสุดๆเลยของความไม่ค่อยมีเงินเนี่ยผมเนี่ยรู้ดีเพราะว่าผมก็เกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยแล้วก็เป็นหนี้มหาศาลนะครับตอนผมเด็กๆแต่สิ่งหนึ่งที่พ่อแม่เนี่ยให้สอนผมโดยไม่ได้ตั้งใจตลอดเลยเนี่ยคือสอนให้ผมเนี่ยเห็นคุณค่าของเงิน ผมอยากให้นึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราที่เป็นพระมหากษัตริย์แท้ๆแต่ตอนที่ท่านเนี่ยยังทรงพระเยาว์นะครับท่านเองต้องเก็บเงินนะครับเพื่อจะซื้อวิทยุบ้างละหรือจักรยานหรืออะไรก็ตามที่ท่านอยากได้เนื่องจากสมเด็จย่าอยากจะสอนให้ท่านเนี่ยรู้ถึงคุณค่าของเงิน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงโตขึ้นมาเป็นคนเป็นคนที่มัธยัสถ์นะครับแล้วก็แสดงสิ่งนั้นให้ดูในการใช้ยาสีฟันใช้ดินสอใช้รองเท้าจนพัง เพราะฉะนั้นจึงอยากให้พ่อแม่ฮะสอนลูกเลยว่า ความจนนะครับข้อดีสุดๆคือทำให้ลูกใช้เงินอย่างมีสติ และถ้าลูกรู้วิธีใช้เงินอย่างมีสติไม่ว่าลูกจะจนหรือลูกจะรวย ลูกก็จะมีความสุขครับ
ความทุกข์ที่เกิดขึ้นรอบตัวในครอบครัวก็อาจจะเป็นตัวอย่างเป็นบทเรียนให้กับลูกๆได้ในทุกๆเรื่องถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นสิ่งเหล่านั้นและพูดคุยกัน พบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง